สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเน็กนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆอ่านหนังสือมานะมานีในบทที่ สี่สิบ เป็นบทสุดท้ายของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเราไปอ่านกันค่ะ บทที่ สี่สิบ ครูไพลิน นักเรียนเรียนหนังสือกับครูมาจนสิ้นปีแล้ว ปีหน้าก็จะได้ขึ้นชั้นใหม่ ครูดีใจที่นักเรียนเป็นคนดี ขยัน และตั้งใจเรียน จนได้รับคำชมว่าเป็นนักเรียนที่ดีมากของโรงเรียน พวกเราจะได้ขึ้นชั้นใหม่ คุณครูไปสอนเราไหมคะ ฉันอยากให้คุณครูไปสอนพวกเราอีก มานีพูด ครูไพลิน ครูจะไปสอนพวกเธออีกค่ะ นักเรียนทุกคนดีใจมาก ตบมือเสียงดัง มานีพูดเบาๆกับชูใจ ฉันดีใจมากที่สุดที่ครูไพลินจะสอนพวกเราอีก ขึ้นชั้นใหม่ เรานั่งเรียนหนังสือใกล้ๆกันอีกนะจ๊ะชูใจ ชูใจยิ้มตอบรับครูไพลิน ครูใหญ่ชมนักเรียนทุกคนว่าเป็นเด็กดีมาก โตขึ้นจะเป็นคนดีของชาติ ครูดีใจที่นักเรียนเป็นเด็กดี เชื่อฟังครูและพ่อแม่ รู้จักคิด รู้จักทำ วันนี้นักเรียนลองมาช่วยกันคิดสิคะว่า สิ่งที่นักเรียนน่าทำหรือหน้าที่ของนักเรียนมีอะไรบ้าง นักเรียนในชั้นช่วยกันบอก มานีเป็นคนเขียนที่กระดาน มานีเขียนได้สิบข้อดังนี้ หนึ่ง รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สอง รักษาประเพณีดีงาม สาม เชื่อฟังพ่อแม่และครู สี่ พูดเพราะ ห้า รู้บุญคุณและตอบแทนบุญคุณ หก มีระเบียบ เจ็ด อดทน พยายาม แปด รู้จักเก็บเงินไว้ใช้ เก้า ซื่อสัตย์และกล้าหาญ สิบ ทำประโยชน์ให้ส่วนรวม ครูไพลิน นักเรียนเก่งมาก นี่เป็นหน้าที่ของเด็กไทย ถ้าเด็กไทยทุกคนทำอย่างนี้ ชาติไทยของเราก็จะเจริญ เมื่อชาติไทยเจริญ คนไทยก็อยู่อย่างมีความสุข ไม่มีใคร กล้ามาทำอะไรเรา ขอให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี อย่างนี้เสมอนะคะ ครูจะดีใจมาก พ่อแม่ของนักเรียนก็จะดีใจด้วย นักเรียนทุกคนรับว่า จะทำตามหน้าที่ทั้งสิบอย่างนี้ จบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ